สวัสดีครับช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ เมื่อนี้ได้นำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางกันครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนามบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ เมื่อวานนี้รัฐบาลไทยมาเต็มๆครับ สามตัวสองตัวบนล่างนะครับ แต่ว่าน้อยหลุดครับ บ่มายาวๆปานใดครับมาหลุดน้อยนะครับ ครับ มื้อนี้ก็มาตามกันต่อมาแก้มือใหม่ครับ มาแก้มือฮานอยใหม่ครับ มื้อนี้ เลขเด่นครับ เลขเด่นกันหนึ่งสองสามห้าหกครับ วิ่งรูดหนึ่งกับสามครับ วิ่งรูดหนึ่งสาม ตัวเดียวตัวเดียวให้ ให้หนึ่งครับ ตัวเดียวให้หนึ่ง ระวังเบิ้ลครับหนึ่งหนึ่งสามสามครับ หนึ่งหนึ่งสามสาม มักเท่าๆกันเลยครับบ่มักตัวใด ตัวหนึ่งครับมื้อนี้หนึ่งหนึ่งสามสามครับ แนวทางสองตัวเจาะก็ มีหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งหกครับ สามสอง สามห้า สามหก สามเจ็ดครับ ครับบัดนี้ก็มาเบิ่งแนวทางสามตัวครับ แนวทางสามตัว ห้าสามหนึ่ง ห้าสามหก หนึ่งสามหก ห้าสามสอง หกห้าหนึ่งครับ ตัวรองครับตัวรองเป็นหาครับหาสี่หาแปดครับ แอดมักหาสี่หาแปดครับ ตัวรองเนี่ย ตัวรองหรือว่าตัวกัน ครับ หวยก็มีเขามีหลุดนะครับแนวทางก็มีเขามีหลุด เบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณใช้เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือว่ามีเลขมักในใจก็ตาม ถ้าบ่มักก็สามารถ กดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ครับถ้ามักก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเด้อครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆสวัสดีครับ